สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งวันนี้ ทีมสิงโตแดง ต้อนรับการมาเยือนของไทยฮอนด้าในศึกถ้วย FA ครับที่จังหวัดนครสวรรค์ ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมกำลังวอร์มอยู่ในสนามครับ ก่อนจะ ชมความพร้อมและชมเกมสุดมันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถามแฟนเชียร์ของนครสวรรค์ดูซิว่าวันนี้เต็มที่กันอย่างไรมาบ้างครับผม เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับแฟนคลับของทีมนครสวรรค์นะครับผมเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกครับ ระหว่างวันนี้คอนหวานกับไทยฮอนด้าแฟนเชียร์ของหวานนี่จะเป็นอย่างไรบ้างครับผม พี่ครับวันนี้คิดว่าเกมนครสวรรค์จะเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องชนะอย่างเดียวครับ
ชนะอย่างเดียวนะครับพี่
เพื่อการผ่านเข้ารอบไปครับ
ครับผม
แล้วก็ไปลุ้นแชมป์มันต่อ
แล้วพี่เชียร์นครสวรรค์มานานยังครับพี่
4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปี
แต่บอลโปรลีกครับ
โอเคครับผม
ครับ
อยากทราบความรู้สึกครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ อึดอัดหน่อยครับเกม ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีครับผม
เสื้อครับเหรอครับ
แต่มีหน่อยนะครับ
ขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับผม เดี๋ยวสักครู่เราจะ ไปชมเกมในสนามกันนะครับผม
การกีฬาแห่งประเทศไทย
ระหว่างนครสวรรค์กับไทยฮอนด้าวันนี้
มูลนิธิไทยคม
แฟนนครสวรรค์ก็มั่นใจนะครับว่า
บริษัทสยามสปอร์ต
จะล้มยักษ์ให้ได้ครับผม นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้หลังจากไปถามความพร้อมของกองเชียร์นครสวรรค์กันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาถามความพร้อมของโค้ชนครสวรรค์นะครับผมจากอาจารย์
อีกสักครั้งครับท่านผู้ควบคุมทีม
ครับอาจารย์ วันนี้ความพร้อมของนครสวรรค์เป็นยังไงบ้างครับผม
นครสวรรค์และทีมไทยฮอนด้านะครับขอความกรุณานำนักกีฬาฟุตบอลท่าน
วันนี้ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าตอนลีกดิวิชั่น
ด้านบนอัฒจันทร์มีหลังคาเลยครับเพื่อจะทำการแข่งขันต่อไปครับขอขอบคุณครับ
เพราะเด็กได้ซ้อมแล้วตอนนี้เอาดาวรุ่งเยอะ เอาเด็กอายุ 17 18 ดาวรุ่งดวงใหม่ดีๆทั้งนั้นเคยติดธงติดอะไรเยาวชน
ครับผม ครับ
ลงมาช่วยวิ่งน่าจะดีขึ้นเพราะว่าปกติที่เล่นกันมามันเหนื่อย
ครับ ครับ
แมตช์นี้ได้เด็กได้ช่วยไล่ช่วยอะไรก็น่าจะดี
แล้ววันนี้อาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจ
คือถ้าเด็กถ้าต้องดูนิดนึงแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ต้อง50-50เพราะเราเคยแพ้มาแล้วต้องดูว่าเด็กเวลาเล่นจริงแล้วมันจะเล่นได้ดีตามเหมือนซ้อมไหม
ครับผม ครับผม
ถ้ามันเล่นได้เหมือนซ้อมก็มั่นใจ
ครับ ก็ขอบคุณ ชนะชนะชนะ
แข่งขันฟุตบอลเอฟเอครับ
ถ้วยเอฟเอครับครับ
คู่ที่ 44 ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคม 2552 ระหว่างทีมพบของไทยฮอนด้าพบกับทีมสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
ถ้วย เอครับประจำปี 2552นะครับนี่ครับถ้วยเครับ นี่ช่วยครับปีนี้นะครับนครสวรรค์ได้แชมป์แน่นอนเราสลักชื่อไปแล้วนะครับ
ทีมสโมสรไทยฮอนด้าอยู่ในเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวถุงเท้าขาว
นี่ 252 ทีมนครสวรรค์นะครับได้แชมป์แล้ว AA ครับนะครับ
ลายน้ำ การปรับปรุงในเรื่องของกระแสไฟฟ้าอยู่นะค้รับ
ครับตอนนี เนื่องจากกระแสไฟฟ้าในสนาม
ก็ชี้แจงไปยังทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้
กีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์นั้นดับชั่วครู่นะครับผมตอนนี้สกอร์ก็ยังเสมอกันอยู่ 1-1 นะครับระหว่างนครสวรรค์กับ
ผลการแข่งขัน ระหว่างทีมสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์กับทีมสโมสรไทยฮอนด้ายังเสมอกันอยู่ที่ 1-1
ไทยฮอนด้านะครับผม อดใจรอกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม จะจบครึ่งหลังแล้ว เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกองเชียร์กันไปก่อนนะครับผม
เลยครับกองเชียร์นครสวรรค์นะครับไฟดับออกมาเลยครับ
ครับผม ครับ
แต่เขาไม่อยู่ไฟอยู่เขาไม่อยู่นะ
ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับในวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้
วันนี้คนเยอะครับ
ทีมสมาคมกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
อยู่ล่างครับ
ในเรื่องของการ
พี่ ครับตอนนี้จบ 90 นาทีผลเสมอกัน1-1นะครับเดี๋ยวจะแข่งช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งละ 15 นาทีแต่ตอนนี้ ไฟดับเป็นครั้งที่ 2 ก็กรรมการจัดการแข่งขันก็สั่งหยุดพักก่อนนะครับผม
สองดวงเลย
อดใจรออีกสักครู่นะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าไฟที่นครสวรรค์จะมีปัญหานะครับ
สงสัยเทศบาลยังไม่จ่ายตังค์การไฟฟ้าครับ คนแรกครับของนครสวรรค์ครับสัญญาพงจันทร์นะครับยิงคนแรกครับ เครียดมากครับตอนนี้เครียดมาก จบไปแล้วครับ 1-1 ในต่อเวลาคนแรกสัญญาพงจันทร์ เงียบ คนที่สองของนครสวรรค์ครับเบอร์31ครับเป็นเด็กนะฮะเพื่อเสริมทีมนัดแรกครับ เมื่อกี้ฮอนด้ายิงไม่เข้ายิงข้ามคานไหมครับตอนนี้ คนที่สองนครสวรรค์จะทำได้ไหมจะยิงนำห่างได้ไหมลองดูครับ2-0แล้วนครสวรรค์นำ 2-0 คนที่สามคนที่สองตะกี้นะครับของฮอนด้ายิงเข้าไปนครสวรรค์นำ 2-1 คนที่สามของนครสวรรค์ขึ้นมายิงครับเป็นไง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยนำแล้ว คนที่ฮอนด้ายิงไม่เข้าแพ้เลย คนที่สี่ของนครสวรรค์นะครับยิงเข้าก็จะได้เปรียบไปเรื่อยๆนะฮะก็ยังห่างอยู่ลูกเดียวเหมือนเดิม ได้ไหมได้ครับได้ครับได้ครับได้ คนสุดท้ายฮอนด้านะครับยิงไม่เข้าแพ้เลยครับฮอนด้าทำไง โอ้ย คนสุดท้ายของทีมนครสวรรค์นะครับถ้ายิงเข้าชนะไปเลยนะครับถ้ายิงไม่เข้าก็ต้องคนสุดท้ายลุ้นคนสุดท้ายฮอนด้านะเข้าชนะเลยครับเข้ารอบต่อไปครับล้มยักษ์ได้
ครับ ทีมแข่งขันทีมสมาคมกีฬา จังหวัด ชนะทีม ไทยฮอนด้าด้วยการยิงจุดโทษ1-6 ประตูต่อ 4
รู้สึกไงครับรู้สึกไง
ดีใจมากครับดีใจที่สุด
ดีใจครับดีใจครับ มาชนะได้จนจุดโทษครับ
ใจมากๆเลยครับ
ดีใจครับดีใจครับ
ว่าไงครับ
แต่ครับเขาเล่นดีแต่เราเล่นดีกว่าเขาครับ
ว่าไง
ไปเรียกมากับดวงครับวันนี้
มากระดวงมากระดวง
มาดูมาดู ว่าไงครับวันนี้ว่าไง
ดีใจครับ
ดีใจดีใจ
ยอดเยี่ยมมากใจเยี่ยม
คุณไปพิษณุโลกขับรถจากพิษณุโลกว่าไงครับ
สนุกครับสนุกครับ
สนุกครับว่าไงครับสนุกไหม
คุ้มวันนี้คุ้มวันนี้คุ้ม
คุ้มคุ้มวันนี้คุ้มขอบคุณทุกคนมากครับ
เยี่ยม
ว่าไงครับน้องเป็นไงวันนี้นัดแรกของดิชั่นของบอลใหญ่
ออก
เล่นดีมากเลยตัวเล็กอ่ะ
ยอดเลย
ต่อผ่าน เล่นชุดใหญ่ได้สบายเลยเนี่ย เล่นได้แล้ว แมตช์หน้าเล่นไม่ได้38เป็นไงมาครับวันนี้น้องเบอร์38ชื่ออะไรครับมาใหม่ชื่ออะไรครับ ชื่อแสบ ชื่อแสบนะครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้วันนี้สอบผ่านทุกคนเลย โอ้เหนื่อยเหนื่อยวันนี้ชนะจุดโทษ เป็นไงครับวันนี้นั่งดูเหนื่อยไหมครับ
ดีครับถ้าผมลงแพ้ไปแล้ว
เอ้าพูดอย่างนั้นดิ
ถ้าผมลงแพ้ไปแล้ว
โอ้โห บรรยากาศครับวันนี้ เล่นกี่ชั่วโมงนะวันนี้เล่นกี่ชั่วโมงดูบอลกี่ชั่วโมง วันนี้ดูบอลกี่ชั่วโมง4 ชั่วโมง วันนี้ดูบอลกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมงกว่า
4 ชั่วโมงไฟดับ
ครับ50 บาท
คุ้มไหม50 บาท
คุ้มครับ
คุ้มมากเลย สุดคุ้มมากเลย
แมตช์หน้าแต่กับไทยลีกตามไปเชียร์ที่กรุงเทพเลยนะแฟนคลับอ่ะ
นัดอ๋อพวกผม
ครับตอนนี้ก็จบการแข่งขันแล้วครับก็เราดวลจุดโทษแล้วก็ชนะครับคอนบัตชนะจุดโทษแล้วก็ตอนนี้ก็ดีใจครับ แบบรวม ร่วมใจกันแบบเชียร์ให้แบบ คอนหวันนะไม่กลัวอยู่แล้วครับตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับสายเลือดใหม่ออกมาแล้วครับไม่กลัวทีมไหนก็ได้เจอกันเลย ถ้าบ้านนะคอนหวันนี่เราเต็มร้อยอยู่แล้วครับ อันนี้ครับขอบคุณครับ
คุณเล่นอย่างนี้เรามาเชียร์ทุกนัดครับเราประทับใจมากครับ
ไงก็ขอปิดรายการเลยแล้วกันครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
แต่น้องความมาเอ ถ้าจีลุยลุยไอ้ยะยะถ้าจีลุยลุยถ้าจีลุย เลยอายะฮียาจีเลยเลย